สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ได้ไปรับคีโมครั้งแรก ก็ตอนแรกก็กลัวนะคะ เวลาเข้าไปที่โรงพยาบาลที่เวสต์พาร์คของเชฟฟิลด์นะคะ ก็ nervous แล้วก็กลัวกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอเข้าไปที่นางพยาบาลก็เข้ามารับตัวเรา แล้วก็บอกว่าผลตรวจเลือดออกมาว่า ปรากฏว่าขาด เป็น dairy อะค่ะ พวกแคลเซียม พวกนม พวกถั่ว พวกอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราขาด จริงๆเราก็รับประทานอาหาร ถั่วนี่ก็กินเยอะ นม soya milk อะไรพวกนี้นะคะ นมแคลเซียม ที่อาหารที่มีแคลเซียมเนี่ยเราก็รับประทาน แต่ว่าปรากฏว่าเลือดที่ออกมาเนี่ยยังเป็นอยู่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คุณหมอก็เลย prescribe ก็เลยให้ยามาทานนะคะ เป็นยาที่เสริมแคลเซียมในตัวเรา ทีนี้พอเราเข้าไปใช่ไหมคะ เข้าไปในห้องคีโมเนี่ยก็จะมี chair มีโต๊ะของแต่ละคนนะคะ แล้วก็เราก็เข้าไปนั่งแล้วรู้สึก comfortable เขาก็ต้อนรับเราดี แล้วก็ patient ที่มานั่งอยู่ใน chair เนี่ยเขาก็มากันหลายรอบแล้ว แล้วก็มานั่งกันนานอยู่นะคะ วันหนึ่งแต่ละคน เพราะเขาก็จะมี cancer ที่แตกต่างไป บางคนก็เป็น prostate บางคนก็เป็น breast cancer บางคนก็มดลูก อะไรเงี้ยค่ะ แต่ของเราเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 1 ผ่าตัดแล้ว แต่เรายังต้องมาทำ chemotherapy target therapy แล้วก็ radiotherapy แล้วก็ทานยานะคะ แต่เริ่มการรักษาขั้นแรกนี้คือต้องเข้าคีโมและ target therapy การเข้าคีโมของเราเนี่ย คือเราผลของมะเร็งที่เขาเอาไปตรวจเนี่ย ที่เขาตัดไปแล้วเอาไปตรวจเนี่ย พอดีมันไม่ได้แพร่กระจายไปที่ก้อน เขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า lymph node อะค่ะ ที่มันไป fighting กับเชื้อโรคต่างๆ นานาค่ะ เราจะมีตามคอ ตามใต้แขนของเรา มีตรงท้อง มีตรงขา ตรงหน้าขาของเรานะคะ ก็นะคะ ก็บอกคร่าวๆ ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้ไป spread เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยมันอยู่ทางด้านขวา มันอยู่ทางด้านขวาตรงฝั่งนี้ แล้วก็มันก็ค่อนข้างใกล้กับ lymph node นะคะ เขาก็เลยเอาไปตรวจปรากฏว่าเอาเข้าไปแค่เขาตัดไปแค่2ชิ้น แล้วก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ไปลุกลามอะไรก็อุ่นใจขึ้น แต่ทีเนี้ย มะเร็งก้อนเนื้อที่ผลออกมาเนี่ยมันเป็นมะเร็งเนื้อร้าย ของเราเป็น ER positive HER2 positive grade 3 ซึ่งเป็นเกรดที่ค่อนข้างสูง ถ้าเกิดว่าเกรดต่ำกว่านี้เขาก็คงจะพิจารณาไม่คีโมไม่จำเป็น แต่ว่าของเราเนี่ยมันเกรดสูงแล้วก็เลย หมอก็เลยแนะนำให้เข้าคีโม เราก็conflict แล้วก็ไม่อยากเข้าคีโมค่ะ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าการเข้าคีโมเนี่ย side effect มันเยอะ ผมร่วง ทำให้ขาดความมั่นใจ แล้วก็นั่นกังวลมากเลยค่ะ สุขภาพคือมันเข้าไป tox มันเป็นสารเคมีมันเป็น toxic นะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าเรากลัวอะไรเงี้ยค่ะ แต่หมอบอกว่ามันจำเป็นมาก เพราะว่า ถ้าหากว่าคุณมีมะเร็งตรงไหนที่เราไม่ได้ในร่างกายแล้วเราไม่ได้เข้าไปตรวจ หรือว่าไม่ได้เจอ คีโมเนี่ย toxic ตัวเนี้ยมันก็จะเข้าไป ทำร้ายหรือว่าไป stop ไปหยุดยั้งการเติบโตของมะเร็งได้ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเราเป็นมะเร็งตรงไหนในร่างกาย แล้วทีนี้ การทำคีโมของเราเนี่ย คุณหมอ เขาแนะนำให้เราทำ12 ครั้งทุกอาทิตย์ 1 ชั่วโมงทุกอาทิตย์ต่อครั้ง เราก็ target therapy พร้อมๆกันกับ target therapy ก็คือฮอร์โมนที่เข้าไป target ตัว HER2 นะคะ ก็จะทำครั้งละ 3 อาทิตย์ ครั้งแรกที่ไปเมื่อวานนี้คือวันที่ 31 กรกฎาคม 2025 เป็นคริสตศักราช นะคะ เราก็ เข้าไปแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าครั้งแรกที่มาทำเนี่ยเราก็จะตื่นเต้นเรากลัว แล้วก็ไปนั่งก็มีความรู้สึก comfortable เพราะว่าคุณหมอก็ คุณนางพยาบาลที่มาดูแลเราอะค่ะ เขา เป็นนางพยาบาลมืออาชีพเลยค่ะ เขาก็จะ บอกกับเราว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เริ่มแรกแล้วเขาก็จะให้น้ำเกลือเราก่อน สัก จำไม่ได้แล้ว 15 นาทีหรือเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เพราะตอนนั้นเราตื่นเต้นมาก จำความได้คร่าวๆแล้วเริ่มแรกน้ำเกลือเข้าไปในร่างกายเราก่อน เขาก็จะเอา เข็มเนี่ยมาฉีดตรง ที่เป็นท่อ นะคะมาฉีดตรงมือเราก่อน เพื่อที่จะสามารถให้ สารเคมีเข้าในร่างกายเราก็เริ่มแรกเป็นน้ำเกลือ แล้วก็ทีนี้ครั้งที่สอง สารเคมีครั้งอันตัวที่สองก็คือเป็นตัวแอนติฮิสตามินเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย มันมีบางอย่างที่เราอาจจะ เพราะว่าแอนติฮิสตามินเนี่ยมันเข้าไปช่วย ใน ป้องกันคนที่ว่ามี allergy หรือว่าแพ้ สาร เคมีอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ตัวเราเนี่ยเป็นคนแพ้แล้วก็จะมีผื่นคัน ตามตัว บ่อยมาก ครั้งหนึ่งก็จะ เป็นใช้เวลาประมาณ6 เดือนเลยค่ะ หรือครึ่งปีเลยค่ะ แล้วก็ต้องทานยาแอนติฮิสตามิน แล้วก็ทาครีมด้วย นะคะ เราไม่สามารถที่เราสามารถทาครีม ต่อเนื่องได้2 อาทิตย์ที่นี่ ถ้าไม่หายก็ต้องไปปรึกษาแพทย์แล้วแพทย์ก็จะให้ยาตัวใหม่มาอะไรเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้ตลอด เขาก็เลยให้ยาแอนติฮิสตามิน เข็มที่ 3 ที่เขาฉีดเข้า เส้นเลือดก็คือสเตียรอยด์ป้องกันไม่ให้เรา มีการอาเจียนหลังจากที่ได้รับสาร คีโมแล้ว เขาก็ฉีดเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็ รอประมาณ 10 นาที เสร็จแล้ว target therapy ตัวต่อไป คือเขาจะมาฉีดที่ขาเรา เขาก็จะสลับ แต่ละข้างนี้ก็แต่ละข้างนี้จะ ไม่เหมือนกัน ก็คือ อาทิตย์แรกทำคีโมใช่ไหมคะ เขาก็จะฉีด target therapy ที่ขาก่อน เพื่อที่จะดู ว่าอาการเราเป็นยังไงบ้าง พอหลังจากที่ฉีด target therapy เนี่ย จะใช้ระยะ เวลาในการแช่เข็มเข้าไปตรงขาเราเลยค่ะ โดยตรงเลย แล้วก็จะมีความรู้สึกเจ็บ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 เหมือนกับมดกัดมดกัดมดกัด ตลอดเลยค่ะ 10 นาที แล้วมันจะเป็นระยะระยะมาแล้วก็ไปเจ็บแล้วก็หายเจ็บแล้วก็หายไงค่ะ จากนั้นพอเขาฉีดเสร็จ10 นาทีปุ๊บ เขาก็จะรอว่าอาการเราเป็นยังไง เขาก็รอดูอาการเรา ปรากฏว่าโอเค ไม่มีอาการอะไร พอหลังจาก 30 นาทีผ่านไป เขาก็ เอาคีโม มาใส่ในเส้นเลือดของเราเลยค่ะ พอเขาฉีดเข้าไป เราก็มีความรู้สึกเอ๊ะทำไมมันถึงแสบ esophagus ก็คือตัวท่ออาหารของเราตรงส่วนนี้ค่ะ แล้วมีความรู้สึกแสบหลังจากที่เขา ให้คีโมมาแล้วก็เราทานอาหาร มันจุกอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่า ทำไมถึงมันไม่ลงไปในกระเพาะอาหารของเรา เราก็ไม่ค่อยเป็นนะคะ เราก็เลยดื่มน้ำพยายามดื่มน้ำเปล่าเนี่ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยังไม่หายก็เลยเรียกคุณหมอมา เรียกคุณนางพยาบาลมาเขาก็มาหยุดการให้คีโมเขาก็กดว่าไม่ให้มัน drop ลงไม่ให้คีโมมัน drop ลง ก็ นี่มันก็หายไปก็เลยบอกเฮ้ยทำไมพอเธอกดลงปุ๊บพอเธอหยุด stop คีโมมันก็หายไปฉันก็ไม่มีอาการ esophagus อีกเลย เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องทำต่อเนื่องนะเขาก็ว่าเพราะว่า เราจะต้องทำให้จบคอร์ส เราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวลองแล้วกันเอาอีกครั้งหนึ่งเขาก็กด start again กดใหม่ คีโมก็เข้ามาในเส้นเลือด สักพักหนึ่งเอาก็เป็นเหมือนเดิมก็เลยกดเรียกพยาบาลแล้วก็กลัวนะทำไมถึงมันเริ่มแสบแสบแสบ ตรงเนี้ยหมอเลยคุณนางพยาบาลก็บอกว่าคุณตื่นเต้นไม่ใช่ตื่นเต้นคุณอาจจะกังวลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นการที่เราให้คีโมครั้งแรกเราจะมีความรู้สึกกังวลแล้วกลัว เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวฉันจะต้องให้จบคอร์สนะเขาก็เลย พยายามทานน้ำเขาเอาน้ำมาให้ วันนั้นทานไป2 ลิตร เหมือนกับ3 ลิตรเลยค่ะน้ำเปล่าแล้วก็นั่งจิบมัทฉะของเราไปเราเอาเตรียมไปด้วยเตรียมพวก อาหารของเราไปด้วยค่ะเขาก็มีอาหารมาเสิร์ฟเราอย่างดีมีชากาแฟมีอะไรเงี้ยค่ะแต่เราเลือกดื่ม เครื่องดื่มที่มีสุขภาพหน่อย แล้วก็ มีอาหารกลางวันมาให้เสิร์ฟให้ตลอดคนที่มาเสิร์ฟอาหารเนี่ยเขา volunteer มาไม่ได้ไม่มาทำงานเสียสละตัวเองไม่ได้เงินนะคะ เขาเรียกว่า volunteering อะค่ะ ก็รู้สึกวันหนึ่งฉันก็อยากจะ volunteer กับเขาบ้างนะมีความรู้สึกดีนะที่ว่ามาเสิร์ฟให้กับ patient ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอะค่ะต่างๆนานาเขาก็ แต่ละคนก็แบบว่าไม่มีผมเลยผมเขาร่วงหมดเลยค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมเธอก็จะร่วงนะพะตอนนี้ยังเป็นผมของเราอยู่ยังไม่ร่วงไปไหนยังจับ อยู่กับผมอยู่กับหัวเราอยู่ แต่พอประมาณสัก คุณทำคีโมไปสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ถัดไป มันก็จะมีเริ่มอาการ อาจจะมีคลื่นไส้เวียนหัวเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ ที่เขาบอกมานะคะแต่ว่าหลังจากที่เรา ทำคีโมเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ๊ะก็ยังแข็งแรงดีนี่ไม่เหนื่อยไม่ง่วงอะไรเงี้ยก็เดินไป เดินประมาณ20นาทีเพื่อที่ ไม่อยากจะนั่งรถเมล์ เราก็ไม่อยากนั่งรถแท็กซี่เรากลัวว่าเราจะเป็น เพราะว่า กลัวว่าimmune system ของเรา มัน low มันต่ำ immune system ก็คือภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันต่ำช่วงที่เราได้รับคีโมไปอะค่ะ ก็เลยกลัวว่าโอ้ยเดี๋ยวถ้าขึ้นรถเมล์เดี๋ยวคนจะไม่สบายติดหวัดนั่นนี่แล้วก็เจอเด็กอีก เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เขาจะมีเชื้อโรคนะคะที่เชื้อโรคเขาเยอะกับกว่าผู้ใหญ่ เด็กเนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าขึ้นรถแท็กซี่ล่ะนะเราก็กังวลไปเรื่อยเลยค่ะถ้าขึ้นแท็กซี่คนนั้นคนนี้ นั่งมาก็หลายคนที่นั่งอยู่บนเบาะ เราก็กลัวไปไงคะเราก็เลยเลือกที่จะเดิน 20 นาทีไปหา สามีให้สามีรับ กลับบ้านเพราะว่าสามีเขาไม่สามารถมารับที่โรงพยาบาลได้เพราะมันเป็น รถของ ทำงานเขา นะคะ <laughs> ก็เลย ได้ เราก็อาศัยว่าเราได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็หิ้วของพะรุงพะรังด้วยค่ะแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่กลับมาถึงบ้านก็แข็งแรง ทำงานบ้านนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ สักพักนึงมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมัน tingling ตรงเนี้ยตรงส่วนแขนของเราทั้งสองข้างแล้วก็มาตรงซัม ตรงข้อตรงมือ เราเนี่ย แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันชา มันชาตลอดเหมือนกับว่าอะไรไปกดทับเส้นเลือดเราเนี่ยค่ะ ก็เป็นตอนประมาณ 4 ทุ่ม ก็ไปนอนนอนก็ชาทั้งคืนแล้วก็มีความรู้สึกว่านอนไม่หลับกังวลคิดนั่นคิดมากคิดมากไปค่ะจริงๆแล้วไม่สมควรที่จะคิดมากว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะว่ามันทำให้เสีย สภาพสมองของเราอะค่ะ จริงๆแล้วอะแต่เรารู้ว่าที่เราคิดมากไปน่ะ มันตอนช่วงนั้นมันช่วยไม่ได้แต่เราจะต้อง แต่ค่ะคืนนี้เราจะพยายาม ควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็พอตื่นเช้ามามันก็ยัง tingling ก็ยังชาอยู่ เราก็เลย เตรียม พวกวิตามินต่างๆนานาวิตามินซีที่ว่าวิตามินมัลติวิตามินอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ยาเสริม เขาเรียกอะไรนะ supplement น่ะที่เป็นยาเสริมเขาที่เขา ที่คุณนางพยาบาลให้มาเนี่ยเพื่อที่ จะเข้าไปป้องกันเข้าไปเสริมแคลเซียมอะไรเงี้ยในร่างกายของเราที่ว่าเขาตรวจที่ว่าผลตรวจเลือดออกมาแล้วมันโชว์ในผลตรวจเลือดว่าเราอะ low แคลเซียม เราก็เลย ทานตัวนั้นไปหลังจากนั้น มือชาอะไรก็หายไปเลยค่ะ ทีนี้ ประมาณ 10:30 รถเทสโก้ก็มาส่งอาหาร ที่เราซื้อพวกผักผลไม้พวกนมพวกอะไรเงี้ยค่ะ มาไว้ในบ้านของเรา เพราะว่าเราไม่อยากจะออกไป พบ ไม่ใช่ไปพบผู้คน เราไม่อยากออกไปสาธารณะ เรากลัวว่าเราจะไปติดเชื้อโรคค่ะ ยังไม่พร้อม เราก็เลยสั่งออนไลน์ ปกติก็จะเป็นคนสั่งออนไลน์เขาค่ะ เพราะว่ามันสะดวกดีไม่ต้องไปเดิน ให้เหนื่อย แล้วก็เลือกของ เรากลับมาแค่เราอยู่บ้านคลิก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 ออนไลน์เสร็จส่ง อย่างเงี้ยค่ะ มันก็สะดวกดี แล้วก็เลยว่าเราก็ทำอย่างนี้มานานแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปเดินใน public นะ ไม่ต้องไปเจอ germ หรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนที่เข้ารับการรักษา คีโมเนี่ย ร่างกายเขาเนี่ยจะ โทษค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ immune system อะค่ะ ความภูมิต้านทานของเขาเนี่ยจะต่ำค่ะ ก็เลยต้องระวังนิดนึงเรื่องนี้ ก็ พอ เทสโก้มาส่งปุ๊บเราก็โอ้ยกของอย่างหนักเลย เขาเอามาเป็นตะกร้าใหญ่ๆ เป็นชั้นๆเลยนะ แล้วก็ยกเข้าบ้านของเรา ตะกร้าใหญ่ๆเลย 3-4 ตะกร้า สักพักหนึ่งเราก็เจ็บขาทำไมเป็นอย่างนี้ มันเป็นอยู่ที่ว่าเพราะว่าเราได้รับ target therapy ที่ว่าฉีดเข้าไปที่ขาเราเนี่ย นี่เอง อีตรงนั้นนี่เองที่มันเจ็บเนี่ย เราก็เลยแบบ วันนี้คือ มีแผนว่าจะไปเดินออกกำลังกาย ก็ดันมาขากระเพกอีก ก็ตอนนี้กำลัง <laughs> สงสัยจะต้องใช้ cold press พวกไอซ์พวกไอ้น้ำแข็งอะไรเงี้ย ที่มันเย็นๆเนี่ย ประคบตรงนั้นให้มันดีขึ้นจะได้ ออกไปเดินสูดบรรยากาศข้างนอก หรือไม่ก็ปั่นจักรยาน ในบ้านได้ จักรยานของเราเนี่ย มันเป็น จักรยานมันก็เป็นจักรยานทั่วไปที่ว่าไป ขับขี่ตามท้องถนนเนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะขับขี่กับที่เนี่ย เราใช้ ตัวที่มันเป็นติดไปติดกับ ล้อข้างหลังเนี่ย เพื่อที่จะให้มันไม่ได้ขยับเคลื่อนไปไหน เราก็จะปั่นอยู่กับที่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นการออกกำลังกายตัวนั้นไป เผื่อเวลาฝนตกอากาศหนาว และที่นี่นะคะ ใน หมู่บ้านที่อยู่เนี่ย มันจะเป็นเนิน เป็นเนินสูง แล้วก็ อย่างเงี้ย มันเป็นเนินอะ แล้วมันไม่สม่ำเสมออะ แล้วมันขับ เราไม่ชอบ ขี่จักรยาน บนเนินสูงอะค่ะ มันเหนื่อย <laughs> แบบ เวลาเราขี่จักรยานเนี่ย เราก็จะเอาจักรยานของเราขึ้นรถไป แล้วก็ไปตามสถานที่ที่มันเป็น canal Canal Boat นะคะ ที่มันเขาจะมี แม่น้ำ แต่ละที่ของเขาในอังกฤษอะค่ะ แล้วก็ตรงข้างแม่น้ำเนี่ย มันก็จะเป็นแม่น้ำใส แคบๆที่เรือยาว มันก็จะ ที่เรือยาวเนี่ย ที่เขาเป็นเขาเรียกว่าบ้านเรือนะคะ ที่เขาไปอยู่กันเนี่ย เขาก็บางคนเขาก็จะซื้อบ้านเรือไปพักอยู่อาศัย หรือไม่ก็ให้เขาเช่า หรือไม่ก็เอา เป็น ให้เขาเช่าไปท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนมาข้างในบ้านเรือนี่ก็จะมีทุกอย่างเลยครบสมบูรณ์เหมือนบ้านเราเลย แต่มันไม่ใหญ่ค่ะมันแคบ ก็จะมีครัวมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำมีห้องนอน อย่างเงี้ยค่ะ แล้วตรง canal เนี่ยเขาเรียกว่า canal มันก็จะเป็นพื้นที่ราบที่ให้เราขับขี่จักรยานเที่ยวได้หรือเดินชมวิวได้อะค่ะ เราก็ชอบไปตรงนั้นหรือไม่ก็ไปที่ Monsal Trail ที่ ฮัตศพ นะคะเราก็จะเอาไปจอด ตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ขี่จักรยาน เป็นการออกกำลังกายให้ร่างกายเราแข็งแรงให้หัวใจเราแข็งแรง เพราะเราต้องไปตรวจหัวใจของเราด้วยถ้าหัวใจเราไม่แข็งแรงเนี่ย การให้คีโมเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบนิดนึง ก็จะมี side effect นิดนึงก็ต้องระวังตัวนั้นนะคะ พยายาม ออกกำลังกาย ทานอาหารครบมือครบมื้อห้าหมู่ นะคะทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ได้ห้ามเราว่าเราห้ามกินนั่นกินนี่แต่ละคนที่ไปคีโมเขาก็จะพูดถึงช็อกโกแลต เพราะเราเป็นคนกลัวว่ากินอาหารหวานเกินไป มีช็อกโกแลต มีชีสโอ้โหของมันทั้งนั้นเลย ชีสนี่ก็จะเป็นของ fat นะคะ ก็เราทานได้แต่ก็อย่าไปทานเยอะให้ทานพอประมาณนะคะ โอเคค่ะ ก็ประสบการณ์ก็มีเท่านี้ก็อยากจะเล่าให้สู่กันฟัง แล้วเวลา ต่อไปเนี่ยเราก็ได้เข้ามาดูว่าเออ ประสบการณ์ของเรามา ผ่านมาเป็นแบบนี้นะ เราตัวเราเองก็เข้าไปดู วิดีโอของเรา เพราะว่า มันเป็นการจดบันทึกชีวิตของเราอะค่ะ แล้วก็ครั้งที่สองคีโมครั้งที่สองเนี่ย ก็จะเป็นอาทิตย์หน้าวันพฤหัสนะคะ พฤหัสที่ 7 เวลา3โมง45 quarter to four ที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ แล้วหลังจากที่ให้คีโมแล้วเนี่ย มาดูว่าอาการจะเป็นยังไงต่อไปสวัสดีค่ะ